สวัสดีเด้อจ้าทุกคน พบกับย่าดาว นอร์เวย์เหมือนเก่าเหมือนเดิมจ้ะ วันนี้เพิ่งตื่นนอน ตอนนี้เวลา 9 โมง 9 โมง 35 นาทีจ้ะ เดี๋ยวให้ดูเวลานอร์เวย์เนาะ นี่จ้ะ คือเวลาของนอร์เวย์ ประมาณนี้ สวัสดีเด้อจ้ะ เพิ่งตื่นนอนเด้อจ้ะเด้อ ผมเผ้าก็ยังไม่ได้นั่น หน้าตาก็ยังไม่ล้างแม่แล้ว ตื่นนอนมาก็ใส่เสื้อกันหนาวออกมา เพราะว่าเนี่ยนอนฟุ้นปูนั่น นอนอยู่ ออกมาก็เห็นไฟสวยๆ กันนี่นะ เห็นไหม เขากำลังติดไฟไอ้นี่นะ เห็นไหมพี่น้อง นี่ติดไฟไอ้สถานที่เล่นเจ็ตสกี เล่นสกีหิมะ อะไร สโนว์บอร์ด อะไรก็เรียกภาษาไทยก็เรียกเจ็ตสกีเนาะ เห็นจ้ะ สวยๆ ก็เลยจะมาฝากมาให้พี่น้องดูกันมา นี่จ้ะ ไฟข้างนอกที่เล่นสกี เล่นอะไร สโนว์บอร์ดอะไรเงี้ย ตรงเนี้ย ตอนนี้มันก็เต็มไฟ มันยังไม่สว่างดี แต่ว่าหลานก็ไปโรงเรียนแหละ น้องสนุกไปโรงเรียนแหละ แต่ว่านอร์เวย์เนาะจ้ะเนาะ ก็จะประมาณนี้ คือแสงไฟเมืองหิมะ แสงไฟตอนช่วงหน้ามืดๆ วันนี้ไม่มีเรือลงเลยวันนี้ เรือท่องเที่ยว เรือเรียกอะไร เรือสำราญน่ะ นี่จ้ะ บรรยากาศตอนนี้ก็เห็นทั้งมหาลัย ทั้งโรงแรมของโรงพยาบาล ทั้งโรงพยาบาลนี่ นี่จ้ะ ประมาณนี้นะ ตอนนี้ก็ 9 โมง แต่มันก็ยังไม่สว่างเท่าไหร่เลยจ้ะ ก็ค่อยสว่างขึ้นเรื่อยๆ ก็จะประมาณนี้ เดี๋ยวย่าจะซูมให้อีกนะจ๊ะเนาะ นี่ตึกโรงแรมของโรงพยาบาลอันนี้ ก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ อันนี้มันก็เป็นมหาลัยเด้ง เป็นโรงแรมเด้ง คนไทยทำงานเยอะจ้ะ มหาลัยก็โรงแรม โรงพยาบาลนี่ ที่ได้เห็นบนนั่น ไอ้นั่นก็น้ำ เป็นไอ้ทะเลด้วยจ้ะ อันที่เป็นภูเขานู้นข้างหลังบนหินขาวๆ นู่นก็เป็นอีกเกาะหนึ่งจ้ะ ถ้าจะไปนั่นเกาะที่ว่าเนี่ยพวกย่าดาวไปเก็บเห็ดนั่นก็ลอดถ้ำไป ใต้ทะเลไป นี่ที่ประมาณนี้แหละจ้ะ บรรยากาศ เอามาเล่าสู่กันฟังเนาะจ้ะ เอามาอัปเดตให้ดู นี่ก็ยังเปิดไฟเต็ม ชีตะวัน ตะวันยังไม่ขึ้นเลย เห็นไหม นี่ ตรงนี้ ตะวันยังไม่ขึ้น โอ้ นี่เปล่านี่ โอ้ย พูดผิดเปล่านี่ ตรงนี้เห็นแสง ตรงนี้ก็ไม่น่านะ ตรงนี้ สวยไหมจ้ะ ตรงนี้ ที่ย่าดาวให้ดูประจำนี่ ย่าให้ดูเนาะ ที่ประมาณนี้แหละจ้ะ บรรยากาศ ตอนนี้มันหน้าหนาวเด้อจ้ะเด้อ มันก็จะมืดอย่างนี้แหละ มืดนานหน่อยก็เป็นกลางคืนมากกว่ากลางวันจ้า ประมาณนี้แหละ โอเคเนาะจ้ะ เอามาอัปเดตให้ดูละ ตอนนี้ย่าดาวก็หิวข้าว จะมาไปหาของกินก่อน เพราะว่าคนเป็นเบาหวานเนาะ ต้องกินข้าวเป็นเวลาจ้ะ อย่าเป็นเวลาต้องให้ถูก เวลาหิวต้องรีบกินค่ะ สวยไหมจ้ะ สวยเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้ะ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ ถูกใจไหม ถูกใจก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เด้อจ้ะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ของย่าดาว คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้จ้ะ สวัสดีจ้า โอ้ย พูดไม่ถูก หิวข้าว